พ่อครับมีคนมาเยี่ยมเยอะเลยครับพ่อครับครับสวัสดีครับ
ครับป๋าใครมา
มาแล้วฮะนี่พี่อาร์นี่คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่พี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ขออยู่หลังพี่อาร์
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ยืนพิงๆก็ได้นะฮะ
กำลัง
ตอนนี้กำลังกินโต๊ะจีนกันอยู่
กายภาพนั่งก็ได้ค่ะ
กำลังยืดคอ
เป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำ
คุณพ่อแต่แนะนำหน่อยได้ไหมคะมีใครกันบ้างเนี่ย
แนะนำก่อนเลยนะครับอันนี้คือป้าเจี๊ยบ น้องสาว
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือหลานน้องโมดนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นั่งสวยๆนี่คือคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และที่หล่อๆข้างบนนี่คือหมอกายภาพ
สวัสดีค่ะ
ต้องให้หมอมากายภาพบำบัดทุกวัน
ครับผมการเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องลำบากนะครับถ้ามีโอกาสก็คือเราสนิทกับคุณหมอด้วยนะครับแล้วคุณหมอก็รักครอบครัวเราด้วยก็เลยเสียเวลามาทำให้ที่บ้านนะครับทุกสิ่งอย่างเลยครับผม
ทำบ่อยไหมฮะอาทิตย์หนึ่งประมาณ
ทุกวัน
ทำทุกวันเลย
นี่กี่เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นมาเรื่อยๆไหมคะ
ดีขึ้นมาเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝึกยืนได้ ป๋าสามารถตักข้าวเข้าปากเองได้กระดกแก้วดื่มน้ำเองได้แล้วครับแล้วก็
โชว์นี่โชว์โชว์โชว์
ป๋าอยากโชว์เปล่า
ป๋าจำใครได้มั่งเอาเราทักที่คนนี้คือใครชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไร
น้องอะไรคะ
น้องอะไรนะ
น้องอะไรคะ
อ่าฮะ
มองหน้าก่อน
คนนี้คืออะไรอ่าไม่เท่าไหร่ครับ ไอตัวนั้นจำได้ไหม
ไอตัวนี้น่าจะจำได้นะ
จำคนนี้ได้ไหม
ไอตัวนี้น่าจะ
ใกล้ๆเพราะตาจะไม่ค่อยดีพี่หนุ่มกรรชัย สวัสดีครับสวัสดีครับได้เห็นไหมครับสวัสดีครับ
จำหนุ่มได้ไหมฮะ
พี่หนุ่ม
จำได้ไหมครับได้ไหมครับ
จำ คิดนาน
คิดนานหน่อย
ที่คนที่ข้างบนเขาบอกว่าคนผิดจริงๆไม่ใช่หนุ่มนี้น่าจะเป็นหนุ่มนี้
แล้วใครดูคุณพ่อ
ใครดูเป็นประจำคุณก็ทำงานทุกวัน
เรื่องการดูแลนี่สองคนนี้เลยฮะนี่ฮะสามคน
ที่อยู่ประจำก็จะมีแม่กับน้อง
นี่ครับส่วนเจี๊ยบก็ไปทำงานคืออยู่คนละบ้านแต่ทีนี้ก็จะอยู่บ้านนี้กัน
โอ้ยมีคนดูแลเยอะสาวๆเนาะหน้าที่สาว
ๆนี่กี่ปีแล้วฮะเจอกัน
ตอนนี้ก็4 ปีแล้ว5 ปีแล้ว
4 ปีเข้าปีที่5แล้วนะฮะ
วันนี้คุณหนุ่มมีอะไรมาฝากอาซีหนุ่มฮะ
วันนี้ทางรายการนะครับก็มีนี่นะฮะโทรศัพท์ไร้สาย Panasonic 2.4 GHz ดิจิตอลนะฮะมามอบให้ด้วยนะครับนี่ฮะ
คุณพ่อ
เขามีโทรศัพท์เราจะได้โทรหาลูกได้ไง
เราออกไปคุยนอกกันดีกว่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญที่นอกครับ
เอาละครับเอาห้องกว้างๆดีกว่าไป
บ้านที่โดนน้ำท่วม
นี่
เข้ามาในบ้านไหมครับ
เรียบร้อยหมดครับอันนี้เพิ่งทำความสะอาดไป
สภาพยังไม่ได้เอาลงเลย
นี่แหละ
ปีหนึ่งแล้วนะฮะ
นะฮะ
ยังไม่เอาลงเลยเหรอ
ยังครับเราเตรียมสำหรับปีนี้อีกปีหนึ่งครับ เอาชัวร์ก่อนค่อยเอาลง
คือกะว่าทิ้งไว้อย่างนี้
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เราขอให้ทีมงานมาเอาลงได้ไหม
ได้
ไม่รู้จะนั่งกันยังไง
เหรอไม่นั่งกับเพื่อนกันเหรอ
ทีมงานเอาลงหน่อยดิ
ได้ครับได้ครับ
ทีมงานของเราเนี่ยช่วยกันทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเลยทีเดียวนะครับแต่คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับว่ามีอยู่หนึ่งคนที่หน้าตาคุ้นๆแอบมาเนียนเป็นทีมงานด้วย <laughs> เขาก็คือคุณแจ็คเชิญยิ้มน้องชายของคุณเจี๊ยบนั่นเองครับ
เดี๋ยวรับมอบเลยฮะ
รุ่นใหม่ครับผม
ครับผม
โอ้รุ่นนี้มันดูยังไงวะเฮ้ย
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ทีมงานนี่
กระท้องผมเองครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมว่าเอาพ่อหันหน้ามาก่อนดีกว่าพ่อจ๋า
ฮะ
เข้า
ครับ
เชิญเชิญ
ปกติแล้วจะมีญาติพี่น้องในวงการมาเยี่ยมเยียนบ่อยไหมฮะ
ทยอยกันมานะครับก็ทยอยกันมาคนที่รู้ข่าวบางทีเขาไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นเพื่อนเก่าๆของพ่อมากกว่าที่เขาทยอยมาดูพ่อมาเยี่ยมพ่อ
มีใครมาเยี่ยมหรือเปล่าช่วงนี้
ยัง
แล้วล่าสุดที่มานี่เป็นใคร
จำได้ไหม
อ๋อ
ไม่ได้พูดเลย
ครับผมมาบ่อยมาเยอะบางทีมาทุกวันไม่ซ้ำหน้าบางทีก็
วันนี้เรามีเพื่อนสนิทของอาสีหนุ่มมาเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะครับ เรียกว่าสนิทกันแบบสุดๆ เชิญอาเป็ดเชิญยิ้มเลยครับ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ใช่ครับ
ครับ พ่อใครมาพ่อ ใครมา
โถเจอแล้วร้องไห้เลยอ่ะ
ตามมือกระทบ
ครับผม
ร้องไห้เลย ไม่เขาบอกเขาเจอเพื่อนแล้วเขาจะร้องไห้
ใช่
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ใช่
เพื่อนเขาก็มีเป็ด
ใช่ครับ
คิดถึงโน้ตคิดถึงเป็ด
เป็นไง
อ๋อ
ได้ ใครพ่อจำได้ไหมใคร เป็ดโอเค
ดีขึ้นไหม
โถ
ฮะ
มีก่อนหนุ่มเป็นอย่างนี้
เป็น
แล้วจะมีคนไปเยี่ยมหนุ่ม
จริงๆความผูกพันของพ่อเนี่ยผมว่ากับลุงเป็ดลุงโน้ตเยอะกว่าเพื่อนเพราะเป็นคนก่อร่างสร้างตัวขึ้น
เนี่ยมันเป็นภาพตำนาน
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเป็ดอยาก
เชิญยิ้มชุดใหญ่
คือมันเหมือนครอบครัวมันเหมือนชีวิต เราสามคนนี่เหมือนชีวิต
ใช่เพราะเห็นตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย
ไอ้พวกนี้ยังไม่เนี่ย
กี่ปีฮะที่อยู่กันมา
ตั้งแต่ปี23หรือไงเนี่ย2 2 1 2 2 3ช่วงนั้น
เกือบจะเท่าอายุ
ใช่ครับ ซึ่งมันจะเชิญยิ้มจะไม่เหมือนกับ ทีมอื่นนะคณะตลกอื่นเขาอาจจะแยกกันไป แต่คำว่าเชิญยิ้มเนี่ยมันผูกพันไม่ต้องมาจับมือกูไม่ใช่ผู้หญิงนี่บ้า
จับมือเพื่อนครับ
ก็เลยมันผูกพัน
ไม่ได้โถ
ยอยิ่งนะ
น้อยใจ
ท้องเดี๋ยวแล้วจะทะเลาะกับมันอยู่คนเดียวผมเนี่ยใช่ไหม
ลุงโน้ตจะเป็นตัวเชื่อม
ไอ้น้อยจะทะเลาะกันเนี่ยก็แย่กันไปแย่กันมาเนี่ย
สีหนุ่มเพื่อนรัก วันนี้ผมโน้ตไม่ได้ไปหาเพื่อนนะ ก็ฝากใจไป ถึงนะครับขอให้เพื่อนหายเร็วๆนะยังรักและยังคิดถึงและยังห่วงใยอยู่เสมอแล้วสิ่งที่ลุงอยากจะพูดผ่านไปถึงเจี๊ยบหลานรักด้วยเจี๊ยบเป็นคนดีเจี๊ยบเป็นคนเจริญครับการกตัญญูต่อพ่อต่อแม่นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำแล้วขอบคุณจี๊ดด้วยนะจี๊ดเป็นเมียที่ดีมาก จี๊ดดูแลสีหนุ่มได้ดีมากผมว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเขาคงจะทิ้งเพื่อนผมไปแล้ว แต่จี๊ดไม่ทิ้งเพื่อนผมไปยังดูแลไว้อย่างดีขอบคุณจี๊ดด้วยและขอบคุณเจี๊ยบหลานรักที่ไม่ทิ้งพ่อพ่อจะได้มีกำลังใจพ่อจะได้หายไวๆฝากถึงไอ้แจ็คด้วยนะไปหาพ่อบ้างครับผม
วันหนึ่งเรารู้ว่าเขาไม่สบายคุณสีหนุ่มไม่สบาย
ตกใจ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ไอ้มันโทรไปบอกเจี๊ยบโทรไปบอกว่าพ่อ ล้มลงไม่ไหวแล้วพ่อวูบใช่ไหมผ่ากำลังผ่าตัดตอนนั้นตกใจกันหมดร้องไห้กันหมด
แล้วมันเป็นกลางคืนนะ
เป็นกลางคืน รู้นะ
ก็มาอยู่กันครบ
ก็เลยครบ
ผ่าตัด
สุดท้ายก็หมอมาบอกว่าสีหนุ่มเหลือไม่ถึง 5% ให้ทำใจผมก็ไม่รู้ทำไงโน้ตก็โหทุกคนโหกันหมดแล้วผมก็คว้ามือเนี่ยคว้ามือเจี๊ยบเนี่ยกับไอ้พวกนี้ไอ้โน้ตไปที่บ้านขึ้นไปที่ห้องพระห้องผม ขอที่ห้องพระให้ขอตั้ง3 คน4 คนไม่รู้ทางออกที่ดีที่สุดก็คือเพิ่งออกมาพระก็ขอเสร็จแล้วให้ขอที่ศาลพระภูมิ ที่หน้าบ้าน
บ้านเสร็จใหม่ๆด้วย
บ้านเสร็จใหม่ๆด้วยเลย เสร็จแล้วพอขอเสร็จแล้วกลับไปที่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล จาก 5% มาเป็น 50%
โอ้ดี
จนมาเป็นพ้นขึ้นมาเลยอ่ะ
คนที่อันตราย
ใช่ฮะ โน้ตต้องไปรำแก้บนหน้าศาลพระภูมิที่บ้าน รำลิเกใช่ ไอ้เจี๊ยบบวชยังเหลือไอ้ตัวนี้ที่ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยบนให้พ่อมาแล้วเนี่ย
ที่เจ๊บวชที่เป็นก็คือบวช
มันก็มันผูกพันด้วยใจนะไม่ได้ผูกพันด้วยความรู้สึกของความเป็นเพื่อนไม่ใช่นะมันก็เหมือนคนอยู่ในครอบครัวเดียวกันวันนี้บอกเจี๊ยบงานทั้งหมดนะมึงเข้าไปในบริษัทที่เปิดใหม่กับร่วมกับโน้ตร่วมใครมึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแทนพ่อมึงนะ ที่เป็นเชิญยิ้มทุกตัวที่เป็นเชิญยิ้มบริษัทที่เปิดขึ้นมาใหม่ที่เป็นเชิญยิ้มอยู่มึงเข้าไปช่วยบริหารแทนพ่อมึงจะเอารายได้มาดูแลพ่อมึงเนี่ยนะก็ได้
อ๋อเหรอ
ครับเขาก็เป็นเจ้าของบริษัทคนหนึ่ง
เป็นตำนานเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทำไมที่แบบไม่ทำละครทำหนังใหญ่เป็นแบบ
มีคนเขาอยากจะทำผมกำลังจะทำปีหน้าผมจะทำละครเวทีเชิญยิ้ม30 ปีเชิญยิ้ม
โอ้โหดี
ร้องเพลงกันสักหน่อยดีกว่ามั้ย จำได้ไหมร้องเพลงได้ไหมหอมเอ่ย ดอกกระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่บนเท้า ยา นาง
ง
งเลย
มองเห็นบัว
คือจริงๆแล้วสมอง กระทบกระเทือนนี่ถือว่าเร็วขึ้นนะจริงๆแล้วการตอบโต้ถ้าร้องเพลงแบบนี้พ่อไม่สามารถตอบได้แต่คิดอยู่ในใจไม่สามารถถ่ายทอดเราเป็นคำพูดได้แต่อันนี้ถือว่าเร็วมากเร็ว
ความรักความผูกพัน
ของเพื่อนเนาะ
ของเพื่อน
โหมันอย่างนี้เรียกว่าเพื่อนแท้เพื่อนตาย
สามคนใครหล่อกันโน้ตเป็ดสีหนุ่ม ตลอดกว่า
ก็ยังไม่ยอมนะ
ใครเจ้าชู้กว่ากันใครเจ้าชู้กว่ากันใครเมียเยอะกว่ากัน
อย่าเลยนะ อย่าเลย เดี๋ยวไอ้สีหนุ่มเทปนี่มันออกอากาศนะ บ้า
แล้วพ่อพูดตอนนี้มีแต่คนเชื่อด้วยนะ
เจ้าชู้เองนะเจ้าชู้มากกว่าใครเขาหมด
ย้ำอีก
จำไม่ได้
พูดผิด
ใครเจ้าชู้ที่สุด3 คน
ใครเจ้าชู้ที่สุด
ชัดเจนยืนยันนะยืนยันเป็นเรื่องเป็ดเจ้าชู้อยู่แล้วยืนยัน
มีพวงมาลัยมาไหว้พ่อด้วย
มีพวงเขามีพวงมาลัยไหว้พ่อ
เดี๋ยวเชิญ พี่แหม่มด้วยพี่เจี๊ยบพี่แหม่มแล้วก็น้องโบนะฮะ
หลาน
แม่หลานทั้งหมดเลยดีกว่า
อยู่ในวันพ่อนะครับ พวกเราลูกๆนะครับก็ขอให้พ่อ สู้ต่อไปมีความสุข ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับอย่างที่พ่อ ให้ผมก็พูดกับพ่อบ่อยนะครับว่ายังไงผมก็ไม่ทิ้งครอบครัวนี้ ผมจะดูแลพ่อให้ถึงที่สุด
เนี่ย
ผมรักพ่อครับ
พ่อ รักพ่ออยู่แล้วนะครับมากๆเลยพูดอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะก็รักพ่อกันแล้วกันนะครับไม่รู้พูดอะไรนะฮะ อาจารย์พ่อจ๋า นะโอเค ให้พรก่อน ให้พรก่อน อะไรนะ ให้พรก่อน
มึงไปไกลๆกู ไม่ออกเลย ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือคนนี้นะครับก็เหมือนพ่อคนที่สองอีกคนหนึ่งยังไม่มาติดแบบรายการครับนะครับลุงเป็ดครับ
โอเคลุงมา
รักลุงเหมือนพ่อ
ครับ
พ่อคือพ่อคนที่สองแล้วเหมือนกันนะครับครับผมก็รักลุงนะครับขอบคุณมากครับที่ให้นามสกุลที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ให้ลูกทำงานนะครับขอบคุณมากครับลุงครับ
โอเค
นี่ไหว้ก็ยังไม่ร้องไห้เลยแต่ว่าเป็นร้อง
กราบด้วยครับพี่แจ๊คเข้ามา
ได้ลุงได้นะ
พี่แจ๊คเข้ามา
กราบเท้าลุงครับผม
เมื่อไหร่จะบวชแค่นั้นเองลุงเป็ดถามตลอดไอ้นี่มันไม่ว่างแล้วทีอ่ะ
ครับ
นะฮะ
อยากให้
คือ
บวชมากลุงเป็ดก็อยากให้บวชมากพูดอะไร
มัน
ฟังอยู่
มันถึงจริงมันถึงกันความรู้สึกเนี่ยเรา มันสัมผัสได้คนอื่นอาจจะสัมผัสไม่ได้เท่าเราสามคน ถ้าโน้ตอยู่ถ้าซีนุ่มอยู่ถ้าโน้ตอยู่ถ้ามันอยู่มันจะสัมผัสกันถึงเลยว่าพฤติกรรมต่างๆเนี่ยเวลาเจ็บมันก็เจ็บปวดเท่ากันเวลามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยกัน เวลาทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกันฉะนั้นถึงไม่อยากจะพูดอะไรมาก ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องห่วงสีหนุ่ม ทุกอย่างแล้วก็บอกไว้แล้วว่าลูกทุกคน เราจะช่วยกันดูแลนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเจี๊ยบไม่ว่าจะทุกคนเราช่วยกันดูแล แล้วก็เด็กพวกนี้ต่อไปก็จะมาดูแลเชิญยิ้มของเรา นะซึ่งจะต้องกลับมาดูแลพ่ออีกทีหนึ่งรีฟันกลับมาพ่ออีกทีหนึ่งฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เพื่อนแข็งใจแข็งไว้แข็งแรงไว้นะแข็งแรงไว้ แล้วชัยชนะจะเป็นของเราเข้าใจไหมเชิญยิ้มต้องยิ่งใหญ่ถูกไหม เราเคยเล่นในคนชักลงส่งโรงพยาบาลเราก็ทำมาแล้ว ถูกไหมเพื่อนนะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรวมกันได้ก็คือคำว่าเชิญยิ้ม ให้ลูกหลานหากินได้ นะแล้วมาดูแลเราตอนแก่โอเคไหม โอเคนะเพื่อนนะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณฮะเป็ดด้วยขอบคุณ
ครับผม
คุณแจ็คขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ช่วงหน้าคุณเจี๊ยบเราจะคุยกับคุณต่อในเรื่องราวของ
พี่แหม่ม
พ่อของลูกนะฮะแล้วก็สามีที่เดียวภรรยา
ใช่
ยินดีครับ
นะฮะเดี๋ยวกลับมากับตีท้ายครัวนะครับ
เจี๊ยบ รถเพื่อนมึงอ่ะที่ชื่อโบ้อ่ะ ความแหม่มอยู่ในรถนั้นด้วย
ผมจำได้ตอนนั้นคุณแบบยกมือกราบคุณหมอร้องไห้อยู่ผมจำได้วันนั้นโอ้โหสภาพแย่มาก